คำถามต่อไปนะครับ อ่าอย่างนี้นะครับความกังวลของท่านใช่ไหมฮะว่าตอนนี้ไอ้ต้นกล้าที่บอกว่าห้าบาทสิบบาทแจกฟรีนะครับมันเป็นพยุงไทย ผมถามว่าท่านรู้กฎหมายหรือเปล่ากฎหมายก็คือพยุงไทยเนี่ยมันติดมติคอรอมอสองห้าห้าหนึ่งห้ามนำเข้าส่งออกพยุงไทยรวมทั้งผลิตภัณฑ์จากไม้พยุงไทย จนเดี๋ยวนี้อย่าคิดว่าสิบปีปลูกแค่นั้นนะครับปลูกมาสามสิบ สี่สิบปีท่านก็ไม่สามารถที่จะส่งออกได้ ตั้งแต่ปีห้าหนึ่งเป็นต้นมาจนเดี๋ยวนี้ยังไม่เคยมีการส่งออกไม้พยุงไทยถูกต้องตามกฎหมายได้แม้แต่ท่อนเดียว อันนี้คือเรื่องจริงนะที่คนไทยจะต้องรู้นะครับถ้าไม่เชื่อเนี่ยโทรถามกรมป่าไม้เลยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เป็นต้นมาจนถึงเดี๋ยวนี้กรมป่าไม้รู้ไหมว่าไม้พยุงไทยเนี่ยไม่สามารถส่งออกได้ตั้งแต่ปีห้าหนึ่งเป็นต้นมาท้าพิสูจน์ให้ไปถามนะอันนี้คือคือความจริงแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือที่ถามเมื่อกี้ว่า ราคาต้นละห้าบาทสิบบาทเป็นพยุงไทยและอีกอย่างหนึ่ง ไม้อาจจะมีราคาห้าบาทสิบบาทสิบห้าบาทก็มีที่เป็นพยุงไหหลำนะครับหรือเป็นพยุงเวียดนามเนี่ยแหละ แต่มันไม่ได้ขึ้นทะเบียน ท่านผู้ชมนะครับทำไมเราต้องไปเจ็บปวดกับไม้พยุงไทยที่มันผิดกฎหมายก็เพราะว่ามันไม่ได้ขึ้นทะเบียนตั้งแต่แรกพยุงไทยนี่คือผิดกฎหมายอยู่งั้นนะ แล้วไอ้ตัวนี้ ก็ผิดกฎหมายอีกไม้ฮวงหัวลี่ผิดกฎหมายผิดผิดยังไงผิดตั้งแต่แรกเลยคุณไม่ได้ไปขออนุญาตประเทศต้นทางอันนี้เป็นเป็นกฎของไซเตสนะครับกฎหมายไซเตสเนี่ย เป็นแขนงหนึ่งขององค์การสหประชาชาตินะครับเป็นอนุสัญญาว่าด้วยการคุ้มครองสายพันธุ์พืชและสัตว์ที่เสี่ยงต่อการสูญพันธุ์ระหว่างประเทศมีสมาชิกหนึ่งร้อยแปดสิบสามประเทศ รู้ไหมว่าประเทศไทยก็เป็นหนึ่งในนั้นจีนเป็นหนึ่งในนั้นลาวยวนเขมรทุกอย่างเป็นสมาชิกของไซเตสเพราะฉะนั้นคุณต้องทำตามกฎของไซเตสกฎของไซเตสก็คือนี่เห็นไหมครับไซเตสจีนเนี่ยต้องอนุญาตให้ท่านประเทศต้นทางคือมันมีต้นกำเนิดในเกาะไหหลำประเทศจีนไงพยุงไหหลำอ่ะเพราะฉะนั้นคุณต้องไปขออนุญาตไซเตสจีน แล้วส่งมาขออนุญาตไซเตสไทยอีกประเทศปลายทางคือประเทศไทยแล้วต้องมาเพาะอีกถูกต้องทำไมทุกอย่างตรวจสอบได้หมดนะฮะไม่ใช่ว่าอ่าผมไม่โกงผมไม่โกงแต่ตรวจสอบไม่ได้อันนั้นก็ไม่เอานะครับไอ้ตัวนี้ของเราเนี่ยตรวจสอบได้หมดทุกอย่างอันนี้เวียดนามนะครับนี่เป็นเอกสารของเวียดนามเอกสารจริงนะ ดูได้นะครับมาดูได้สำนักงานออฟฟิศใหญ่เราอยู่ที่จังหวัดหนองคายนะครับแล้วก็จังหวัดน่าน อันนี้อยู่ที่น่านนะครับวันนี้เราอยู่ที่น่านตอบไปแล้วนะครับเมื่อกี้ว่า ถ้ามันเป็นกล้าไม้เถื่อนไม่มีเอกสารสักอย่างเนี่ยท่านปลูกไปแล้วมันก็เหมือนพยุงไทยผมถามท่านว่าท่านปลูกจนโตเรียบร้อยไม่มีเอกสารสักอย่างเนี่ยของเรามีเอกสารนะ โชว์ได้นะครับถ้าท่านไม่มีเอกสารท่านปลูกสิบปีโตขึ้นมาเรียบร้อยปุ๊บท่านตัดขาย ท่านตัดขึ้นรถของท่านเนี่ยขนขนไปขายขึ้นถนนหลวงเนี่ยนะไปถึงห้าสิบกิโลเมตรร้อยกิโลเมตรไหม แค่ตัดเข้าไปในตัวจังหวัดเนี่ยเจอด่านที่ไหนเขาก็ถามทั้งนั้นแหละท่านขนไม้มานี่ไม้อะไร ท่านก็บอกว่าเป็นไม้พยุงถ้าไม้พยุงเขาถามถึงเอกสารมีไหมถ้าไม่มีเอกสารยึดนะครับคุณอย่ามองว่ามันง่ายนะเขาแก้มาตรานู่นมาตรานี่แต่ท่านก็ต้องมีเอกสารอยู่ดีถ้าท่านไม่มีเอกสารท่านจะไปยังไงไปขายยังไงแล้วท่านจะส่งไปขายประเทศจีนยังไง มันทำไม่ได้สักอย่างผมถึงบอกว่าต้นละห้าบาทสิบบาทไม่มีประโยชน์นะฮะราคาถูกแต่ขายไม่ได้มันไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยนะครับถ้าท่านอยากปลูกพยุงไทยปลูกไว้เอาออกซิเจนนะฮะผมแนะนำไปขอกรมป่าไม้ได้ทุกที่แปลงเพาะชำกล้าไม้ของกรมป่าไม้มีทั่วประเทศ search เข้าไปหาใน Google ก็ได้แต่ปลูกแล้วส่งออกไม่ได้นะต้องเข้าใจก่อนนะครับโอเคคำถามต่อไปฮะ